เอาละครับผมกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้กับผม YomaKenno อีกแล้วในเกม Identity V นะ ในวันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่นหรือจะมาโชว์อะไรให้ทุกคนได้ดูนะ แต่สิ่งที่ทุกคนวันนี้ที่ผมจะมาโชว์ให้ทุกคนก็โชว์อยู่ดี สรุปก็โชว์อยู่ดีแหละ ที่ผมจะมาให้ดูวันนี้ก็คือการปรับใหม่ของเกอิชานะ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเข้าเซิร์ฟ global แล้วเหรอ เปล่า มันยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟ global แต่มันเข้าเซิร์ฟจีนนะ ผมโหลดเซิร์ฟจีนมา ผมไปโหลดเซิร์ฟจีนมาเนาะ ผมหาวิธีโหลดมาจนได้แหละ คือผมอยากรู้ปรับใหม่เป็นยังไงนะ พึ่งพอผมไปเล่นปุ๊บ มันทำให้ผมแบบรู้ซึ้งถึงพระธรรมเลยนะว่า ปรับใหม่มันเหมือน nerf จริงๆนะการปรับใหม่เกชาเหมือนมัน nerf เหมือนมัน nerf มันจริงๆมันก็เขียนอยู่ว่ามัน nerf ในเรื่องของการพุ่งเนาะคือการพุ่งเกชาเนี่ยโดนสิ่งที่ nerf หนักมันคือการพุ่งนะเพราะว่าจุดเด่นของเกชาคือการพุ่งเข้าหา survivor นะ ซึ่งถ้า nerf เรื่องมันไม่ได้ nerf อะไรครับ การพุ่งมันคือระยะเนาะคือเขา nerf ระยะการพุ่งเกชานะ มันทำให้นางดูง่อยนะ แต่มันก็มีข้อดีครับ หลายอย่างมีข้อดีข้อเสียนะ ซึ่งผมจะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ว่าระหว่างการพุ่งของ global กับ ของเซิร์ฟจีนที่ปรับมาใหม่แล้ว ระหว่างของเก่าของใหม่อันไหนดีกว่ากันเนาะ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันในคลิปนี้นี่แหละนะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะ เพราะหลายคนก็มีข้อโต้เถียงกันว่า ของใหม่ของเก่าอันไหนดีกว่ากันนะสำหรับผมนะ ทั้งสองอันมีข้อดีที่ต่างกัน แต่ของใหม่มีข้อดี และมีข้อเสียที่เยอะมาก ของเก่า มีข้อดีที่ของเก่าของใหม่ไม่ ข้อ <laughs> ทำไมลิ้นพัน คือของเก่าเนี่ยจะมีข้อดีที่ของใหม่ไม่มีนะ ส่วนของใหม่ก็มีข้อดีที่ของเก่าไม่มี คือที่ผมอยากจะบอกคือของเก่ามันหมุนอีกอะคือช่วงนี้เกมเป็นอะไรไม่รู้นะหมุนงี้ตลอดเลย คือของเก่าเนี่ยข้อดีของมันคือมันสามารถไล่ล่าได้อย่างเมามันนะ แต่ของใหม่ครับ มัน ไล่ล่าได้ไม่เมามันเท่าไหร่นะ แต่สิ่งที่ของเก่าไม่มีก็คือของเก่าไม่สามารถโซนได้ของใหม่โซนได้นะ เอาล่ะ เอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมนะว่าจะเป็นไงนะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านเป็นผู้พื้นผ่านทางมาก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยเพราะคลิปเรามีอะไรให้ทำกันอีกเยอะแยะเลยแหละ แล้วก็ เราน่าจะมีอะไรเยอะแยะเลยนะ ซึ่งมาอยู่กันเป็นครอบครัวครับ เราจะอยู่กันอย่างอบอุ่นที่สุดกับเจ้เกชานะ และไม่ว่าเจ้จะปรับมาแบบไหนหรือจะเป็นยังไง ผมก็ยังรักเจ้และผมก็จะเล่นเจ้เกชาให้ทุกคนได้ดูนะ เอาละงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมนะว่าเปลี่ยนยังไงบ้างนะ เริ่มจากเซิร์ฟ global กันก่อนเลยแล้วกัน เอาแล้วครับผมนะ ตอนนี้ก็เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะ ขออนุญาตนะครับ <coughs> ช่วงนี้เสลดเต็มคอเลย ถ้าเกิดว่าเสียงอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ที่ผมจะมาทำก็อย่างที่บอกไปแหละเนาะ ก็คือเราจะมาวัดกันว่าเกชาปรับใหม่เนี่ย มันกับอันเก่าเนี่ยอันไหนดีกว่ากันนะ อันนี้คือเกชาแบบเก่าเนาะที่ทุกคนเห็นอยู่ คือเกชาในเซิร์ฟ global คือลักษณะตอนนี้ก็คือเกชาเนี่ยยังสามารถมองหน้าแบบมองเห็นคนแล้วก็พุ่งได้ตามปกติเนาะ นี่นะ แล้วก็เวลาเจอคนมองหน้าก็พุ่งไม่ได้แบบนี้เนาะ ก็เป็นเกชาที่ทุกคนรู้จักกันดีครับเนาะในฐานะของเจ้าแม่ hitbox มหัศจรรย์เนาะ แล้วก็ระยะพุ่งอันไกลนะ อย่างนี้เนาะ แล้วก็ skill เนี่ยคือการปรับของเกชาปรับใหม่เนี่ยมันปรับในเรื่องของขอเวลาขอผมลดเสียงหน่อยนะ คือมันปรับในเรื่องของระยะการพุ่งเกชานะซึ่ง มันคือการ nerf ระยะการพุ่งครับซึ่งผมไม่โอเคอย่างยิ่งเลยนะ แบบ คือเกชาเนี่ยเขาปรับในเรื่องของ skill มาใหม่ครับก็คือ skill ผีเสื้อนะอย่างที่คนรู้กัน อ๋อ แล้ว skill ผีเสื้อเนี่ย มันทำให้ตัวเกชาเนี่ยสามารถจุกได้นะไม่ใช่จุกได้คือตัวเกชาเนี่ย สามารถพุ่งได้โดยที่ไม่ต้องมองหน้าไม่ต้องเห็นตัวเซอร์ก็ได้นะ เอาผมอันนี้ก่อนนะ แต่ว่าข้อเสียครับก็คือ ตัวผีเสื้อเนี่ยมันโดน nerf เนาะมันโดน nerf ในเรื่องของระยะการปาครับโอเคระยะการปาผมยังไม่เท่าไหร่นะ nerf ระยะสักพักก็เริ่ม nerf ไอ้นี่ nerf ระยะเวลานะคือมันปาลงพื้นครับแล้วแบบ nerf ระยะตอนอยู่บนพื้นได้เนาะ แล้วก็ปาติดเซอร์ได้นะครับผีเสื้อเนี่ยเราสามารถพุ่งแบบเดิมได้นะถ้าอยากแต่ถามว่า สิ่งที่ผมไม่โอเคอย่างแรกเลยก็คือเกชาเนี่ย มันค่อนข้าง จะแย่มากเวลาตอนโดนปรับนะเพราะว่าแย่ในเรื่องของเขา nerf ครับอ๋อนี่ก็หมุนจังเน็ตผมไม่ค่อยดีเนาะ คือเขา nerf ครับเขา nerf ในเรื่องของระยะการพุ่งนะอ่ะโดยปกติผมจะอยู่ตรงนี้นะถ้าผมจะบินขึ้นฟ้าฟึบ บินขึ้นฟ้าแล้วเราจะหมุนนะไม่ใช่ อ่ะบินขึ้นใหม่ฟึบอ่ะบิน ในระยะนี้เราอาจจะมองไม่เห็นนะหรืออะไรสักอย่างบังหรือเปล่านะ เราขยับเข้ามานะเราอยู่นี่ฟึบ อาจจะเห็นได้ว่าเรามองเห็นนะ เรามองเห็นพิเทศ เราล่วง อ่ะเราอยู่ตรงนี้ เราบินเราก็ยังเห็นพิเทศ ฟึบลงมา อ่ะบิน อาจจะเห็นได้ว่าระยะนี้เราไม่เห็นแล้วนะ ซึ่งระยะการลอยขึ้นฟ้าของเกชาเนี่ยมันไกลมากนะ เรามองเห็นได้ไกลมากเลย อ่ะเนี่ยฟึบจากนี่มานู่นนะ ฟึบจากนี้ไปนู่นเนี่ยเราเห็นไกลนะนี่เราเห็นถึงนี่เลยนะ ก็ถามว่าไกลไหมก็เป็นโยชน์อยู่แหละ ก็เราก็พุ่งฟืบซึ่ง skill เนี้ยจริงๆมันควรจะใช้เป็น skill โซนครับ นะในการปรับใหม่เนี่ยมันควรจะเป็น skill โซนนะ ทำไมนอนอยู่แล้วทำไมเราพุ่งได้ช่างมันเถอะ แต่การปรับใหม่ครับระยะเกชาเนี่ยโดน nerf นะ โดยระยะเกชาที่โดน nerf ครับจากตอนแรกเราอยู่นี่ เราพุ่งไม่ได้เราต้องขยับมานิดนึงเราพุ่งได้นะถ้าปรับใหม่ครับเราต้องอยู่นี่เลยนะเราต้องขยับเข้ามาหน่อย ไม่หน่อยอะเยอะอยู่อะถึงจะพุ่งข้ามไปได้นะ แล้วอีกอันนึงครับก็คือระยะบินขึ้นฟ้านะเขา nerf ระยะบินขึ้นฟ้าครับเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องการ nerf ระยะก่อนนะระยะพุ่งพื้นครับระยะพุ่งพื้นคือเวลาเราเดินแล้วเจอคนเนี่ยพุ่งเนาะจะ nerf จาก40เหลือ30จาก40เมตรเหลือ30เมตรนะ บินขึ้นฟ้าครับ nerf จาก30 nerf จาก60เมตรเหลือ ไม่ใช่ nerf จาก60เมตร nerf จาก80เมตรเหลือ60เมตรนะ ซึ่งถามว่ามันเยอะไหมคนที่ไม่ได้เล่นเกชาอาจจะมองว่าไม่เยอะครับแต่สำหรับเกชาเนี่ยระยะพุ่งถือเป็นสิ่งสำคัญเนาะเพราะมันเป็น skill หลัก skill เดียวที่เกชามีนะ โดยระยะเนี่ยจาก80เมตรเนี่ยมัน nerf เหลือประมาณนี้คือเราเนี่ยในเซิร์ฟจีนที่ผมไปลองมานะคือผมโหลดเซิร์ฟจีนมาแล้ว ระยะพุ่งเราเหลือประมาณนี้ครับนะเวลาบินขึ้นฟ้า ระยะเราจะเหลืออยู่แค่นี้นะ หรือถ้าเกิดว่าซวยกว่าหน่อยถ้าผมจำไม่ผิดก็ต้องขยับมาอีกนิดนึงนะ นี่จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ซึ่งมันใกล้มากๆเลยนะ คือเขาบอกว่าแผนการปรับเนี่ยเขาอยากให้เกชาสามารถโซนได้และไม่เก่งเกินไปในแรงล่างแล้วก็ไม่กากเกินไปในแรงบนนะแต่ เขาปรับไม่ตรงจุดครับไอการเพิ่มผีเสื้อมาเนี่ยเป็น skill โซนอันนี้ผมเข้าใจแต่ว่าการที่จะให้เป็น skill โซนเนี่ยคุณไม่ควร nerf ในเรื่องของ skill ที่เอาไว้โซนอย่าง skill บินขึ้นฟ้านะเพราะเดิมทีเนี่ย skill นี้มันก็ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วแล้วคุณไป nerf มันก็ไม่มีประโยชน์หนักกว่าเดิมอีกอะ คือจากตอนแรกนี้ที่ผมเห็นในเซิร์ฟ beta เนี่ยผมเฮเลยนะเพราะว่า skill บินขึ้นฟ้าเกชาจะมีประโยชน์แล้วแต่เปล่าครับเขา nerf เนาะ แล้วพอเขา nerf ปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยไม่มีประโยชน์ คือถามมีประโยชน์ไหมมันก็ยังมีประโยชน์ครับแต่มันมีประโยชน์ในการโซนแบบระยะสั้นๆนะ แบบโซนจากเก้าอี้อ่ะสมมติตรงนี้มีเก้าอี้อ่ะสมมติผมแปะเก้าอี้ไว้ตรงนี้ อ่ะตรงนี้มีเก้าอี้นะ ระยะการโซนครับมันจะอยู่ราวๆประมาณนี้นะ เนี่ยผมวิ่ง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  จากเก้าอี้เนี่ย จะอยู่ราวๆตรงนี้นะ ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าไกลครับแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ไกลมากเนี่ยจากตรงนี้เราอาจจะพุ่งไปได้นะ ซึ่งเกชาปรับใหม่เนี่ยมันได้ข้อดีตรงที่เราไม่จำเป็นต้องเจอตัวคนแล้วเราก็ไม่ต้องโดนมองหน้าแล้วด้วย เพราะว่ามันมองหน้าเราไม่ได้นะเรามองแต่ผีเสื้อถ้าเกิดว่ามันไม่ติดผีเสื้อเราเนาะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นการบ่นซะส่วนใหญ่แล้วมั้งเนี่ย นี่นะนี่เผื่อทุกคนคิดว่าปรับใหม่เกชามัน nerf แล้วมันยังไงนะคือสมมติ skill เต็มใช่ไหมครับในการเคลื่อนที่เนี่ยสมมติเกชาเนี่ยมันโซนไม่ได้อยู่แล้วครับสมมติเรา warp มาแล้วมาตีนะสมมติตรงนั้นมีเก้าอี้นะแต่มาตีปุ๊บมีคนวิ่งกำลังจะไปช่วยเราวิ่งไม่ทันอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดการปรับใหม่แล้วไปอยู่นู่นเลยแล้วมันอยู่แบบตรงใกล้ๆบันไดนู่นถึงจะ warp ได้แต่แบบเก่านี่ครับแบบเก่าเราอยู่ตรงนี้เราก็ไปได้นะแต่อยู่ตรงนี้เราก็บินไปเลย ฟึบแล้วก็เป็นการโซนนะแบบตีโป๊ะอย่างนี้นะเนี่ยตีมุมหมุนปั๊บ ถามว่าปรับใหม่เขาบอกมันคือการ buff นะแต่สำหรับผมมันคือ nerf นะเป็นการปรับสมดุลกึ่ง nerf แต่ถามว่าปรับใหม่เกชาดีไหม ก็ดีครับมันมีจุดดีนะแต่ว่ามีข้อเสียเยอะกว่า ข้อดีคือเกชาไม่จำเป็นต้อง เห็นตัวเซอร์ก็พุ่งได้นะมันช่วยลดระยะเวลาได้แล้วก็ ข้อดีอย่างหนึ่งคือบางครั้งผีเสื้อมันเป็นแบบการปาผีเสื้อปาฏิหาริย์นะคือแบบปาผีเสื้อแล้วพุ่งทะลุกำแพงได้นะแต่มันพุ่งได้แค่ระยะสั้นๆครับมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ แบบสมมติ ผมพุ่ง ผมอยู่ตรงนี้พุ่งฟึบตัวผมก็อยู่แค่ตรงนี้นะ แล้วก็บางทีครับมันมีบั๊กด้วยนะ คือเราปาผีเสื้อไปตรงแม่น้ำนะ ผมยกตัวอย่างแบบนี้ข้ามแม่น้ำปุ๊บ พุ่งปุ๊บมันเราพุ่งไปปุ๊บมันเด้งเรากลับมานะ หรือไม่ก็เวลาปาผีเสื้อข้ามหน้าต่างครับแบบปาผีเสื้อพุ่งหน้าต่างเราจะพุ่งออกนะบางทีมันพุ่งติดครับไม่ไปเนาะอันนี้น่าจะเป็นบั๊กนะฝากผู้พัฒนาแก้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเห็นเนาะ ก็ได้อย่างเสียอย่างครับเอาเป็นว่าพูดอย่างนี้ผมทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพของการเกชาปรับใหม่เนาะ เอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวผมเข้าไปใน เซิร์ฟจีนเลยแล้วกันเนาะเพื่อให้รู้ว่ามันปรับใหม่แล้วมันแย่มันดียังไงนะ เอาละงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูในเซิร์ฟจีนกันเลยนะครับผมนะว่าจะเป็นไงนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟจีนแล้วนะครับผมนะและที่ท่านเห็นตรงนี้คือเกชา skin นกยุงมรกตเนาะที่ไม่อยู่ในเซิร์ฟ global แต่เราไม่ได้มาสนใจ skin ครับวันนี้เรามาสนใจในส่วนของตัวเกชานะ ที่ทุกท่านเห็นผมลากอยู่ตอนนี้คือ skill ผีเสื้อนะแปลชื่อไทยรู้สึกที่ผมอ่านมานะมันชื่อ skill ผีเสื้อยมโลกหรือผีเสื้ออะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ คือการปาผีเสื้อเนี่ยมันใช้ในเรื่องของการแทนในตัวการมองคนนะ ถามว่า มันดียังไง มันก็ทำให้เราพุ่งได้แหละครับนะนี่คือข้ออีกอันหนึ่งนะ แล้วก็ข้อเสียที่โดน nerf ออกไปก็คือนี่นะเราไม่เห็นหัวใครแล้วคือเราไม่สามารถเห็น survivor บนไม่เห็นหน้ากากบนตัว survivor อีกแล้วนะเราไม่สามารถพุ่งใส่ survivor เดี๋ยวตรงๆได้ครับ เราสามารถพุ่งใส่ได้แค่ผีเสื้อนะแบบนี้นะ ปาฟึบบิน แบบนี้นะ แต่ถามว่าหลายคนอาจจะคิดว่าแบบเราไม่สามารถพุ่งแบบเดิมได้เหรอยังพุ่งได้อยู่ครับแต่มีเงื่อนไขนะคือเราต้องปาผีเสื้อให้โดนคนแบบนี้นะ แปะนี่นะผีเสื้อมันจะไปสิงอยู่ที่คนครับแล้วเราก็สามารถพุ่งใส่ survivor ได้เหมือนเดิมนะ ฟืบแบบนี้นะ วีบโอเค แล้วก็เรามาดูในเรื่องของระยะการพุ่งเนาะที่ผมบอกว่ามันโดน nerf ไปอะล่ะ ผมจะวางไว้ตรงนี้ใกล้ๆเลยนะฟึบบิน นี่นะจะเห็นได้ว่าจากระยะตอนแรกตรงนี้ควรจะเห็นเนาะต้องขยับเข้าไปขยับเข้าไปอีกนิดนึงขยับเข้าไป ขยับเข้าไปนี่นะ มันห่างมาพอสมควรเลยนะเนี่ย นะถึงจะพุ่งได้ฟึบ นะ ผมวางไว้อีกตัวหนึ่งแล้วกัน เอาวางไว้เยอะๆเลย เดี๋ยวเราจะไปวัดในเรื่องของระยะการพุ่งนะเพราะเขา nerf ระยะการพุ่งเนาะ เอาล่ะ teleport ไปฟืบ เอาล่ะเราจะเริ่มจากจุดเดิมที่เราเคยเริ่มกันก่อนนะก็คือตรงนี้เนาะ ผมบิน ฟืบ จะเห็นได้ว่าไม่เห็นนะ ลงอย่างรวดเร็ว ผมไม่ค่อยมีเวลานะก็เลยรีบทำเราจะขยับเข้ามาตรงนี้นะ นี่ก็ยังไม่เห็นนะ นี่ไกลมากๆเลยเนี่ย ขยับเข้ามาอีกนะ บิน ชึบก็จะเห็นว่าไม่เห็นอีกนะ ปึ๊บบินลงมาฟึบบินขึ้นฟ้า ปึ๊บเห็นแล้วนะ จากที่เห็นครับนี่นะ ไกลมากๆเลยนะครับเนี่ย20 เมตรเนี่ย นั่นผีเสื้อหมดนะคือผีเสื้อเนี่ยเรามี cooldown ด้วยนะ cooldown ผีเสื้อมีเก็บได้3 stack อย่างที่เห็นกันเนาะ ซึ่งผีเสื้อ สามารถอยู่บนพื้นได้35 วินะเราสามารถปาผีเสื้อแปะบนพื้นนี้ได้แปะ35 วิเนาะ พอครบ35 วิผีเสื้อก็จะหายไปนะแต่ถ้าเกิดเราปาติดตัว Survivor แบบที่ผมทำเมื่อกี้มันจะทำให้ ระยะเพิ่มขึ้นนะจาก30ไม่ใช่ระยะเพิ่มขึ้นมันจะทำให้ติดกับเซอร์อยู่ประมาณ30 วิเนาะ แล้วก็ cooldown ชาร์จผีเสื้อครับตัวละ20 วิหรือ17 วินี่แหละนะผมไม่มั่นใจ นี่นะ แล้วที่ผมบอกในตอนเล่นเซิร์ฟ global ว่ามันโดน nerf ถามว่ามันโดน nerf อะไรบ้าง1ครับผีเสื้อ ผีเสื้อนี่โดน nerf เลยครับเพราะว่าปกติระยะการปาเนี่ยมันไกลกว่านี้นะปกติจากเนี่ยเราสามารถปาไปถึงเนี่ยผมถอยหลังเนี่ยว่าเดี๋ยวจากเนี่ยแถวๆเนี่ยเราสามารถปาไปถึงสะพานได้เลยนะ ตอนนี้ปาได้แค่นี้นะปาได้แค่ถึงแค่เสาไฟ ปกติระยะเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะ ซึ่งมันโดน nerf เป็นเศร้า ผมไม่แน่ใจนะถึงเสาไฟไหมแต่ว่าผมใกล้ผมคลับคล้ายว่าอยู่ใกล้ๆเสาไฟนะเพราะผมไม่มีเซิร์ฟ beta เนาะ คือต่อให้ผมโหลดเข้ามาได้ผมก็น่าจะไม่มี ID เล่นเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้รหัสเข้าเนาะ อ๋อ หมุนอีกแล้วเซิร์ฟนี้ก็เป็นฮะ และอย่างที่สองครับที่โดนทำให้หายไปนะก็คือเรื่องของ skill พุ่ง skill พุ่งเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนครับแต่ที่หายไปคือระยะเนาะ อ่ะผมจะแปะผีเสื้อไว้เหมือนตอนเซิร์ฟ global นะแปะฟึบอ่ะผีเสื้ออยู่ตรงนี้ ในเซิร์ฟ global เราอยู่นี่ ฟึบเดินมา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  อ่ะ ตรงนี้ก็ยังเห็นอยู่นะเอ๊ะหรือว่าเซิร์ฟ global เราวางไว้ตรงไหนตรงนี้ปะ จำไม่ได้ฮะแต่ระยะการพุ่งเนี่ยมันโดน nerf ลงไปเนาะ จาก30ไม่จาก40เป็น30เมตรนะ ก็ nerf ลงไปเยอะอยู่ อ่ะนี่นะ คือผมจะเห็นตัวนู้นอ่ะ เนี่ย เราจะไม่เห็นแล้วนะ คือปกติอยู่ตรงนี้ตอนแรกเรา warp ได้นะคือเราต้องแฉลบเฮ้ยเห็นผีเสื้อวืบ warp มันก็ยังไกลอยู่ครับไอเรื่องของการพุ่งที่พื้นนะแต่ไอการพุ่งแบบบินขึ้นฟ้าที่ว่าผมบอกว่ามันควรจะใช้เป็น skill โซนได้อะ คือมันโดน nerf มาเยอะอย่างที่ทุกท่านเห็นเนาะเดี๋ยวผมจะแปะผีเสื้อตรงนู้นเหมือนเดิม แปะแปะโอเค แล้วเราจะบินจากที่ที่เราบินได้เมื่อกี้นะ คือตรงนี้เนาะ บินขึ้นฟ้าฟืบ เผลอๆไม่เห็นด้วยนะเนี่ยถ้าเกิดปักผีเสื้อผิดเนี่ย หรือผมปักโดน survivor วะ บินจะเห็นได้ว่าจากนู่น ถึงนี่ ไกลนะครับเนี่ยบินฟืบ คนที่ไม่ได้เล่นเกชาอาจจะคิดว่าแบบมันก็ไกลอยู่นะ แต่ถ้าแบบ main เกชาหลายคนเขาดูออกครับว่ามันไม่ได้ไกลเนาะตัวไม่ได้ไกลเลย ไม่ได้มีความไกลเลยสักนิด นี่นะแล้วก็อย่างที่เราเห็นครับ2รอบแล้วนะก็คือการพุ่งเนาะ คือผมไม่สามารถพุ่งข้ามแม่น้ำได้เพราะว่ามันดีดผมกลับผมไม่แน่ใจมันเป็นบั๊กหรืออะไรนะ แต่ถ้าเกิดเป็นบั๊กก็ฝากทีมงานถ้าเกิดเห็นก็ช่วยแก้หน่อยนะครับคือผมช่องผมอาจจะไม่ดังใครเห็นก็รายงานทีมงานให้หน่อยเนาะ ถ้าเกิดว่ามันเข้าเซิร์ฟ global มาแบบนี้ผมเกรงว่าอาจจะมีคนเล่นแม่น้อยลงนะ แต่ช่างมันครับอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเนาะ นี่นะ แล้วก็ ผมจะมาพูดถึงข้อดีเนาะข้อดี คือข้อดีของเจ๊คือเจ๊ไม่มีข้อกำหนดในการว่าเจ๊ต้องมองคนอีกแล้วนะ คือเจ๊สามารถปาผีเสื้อพุ่งฟืเพื่อลดระยะเวลาในการหา survivor ได้นะ อ่ะตัวนี้มีเครื่อง ตรงนี้มีเครื่องผมเห็นหมอพอดี อ่ะสมมุติผมเกิดนู่น อ่ะแปลงร่างก่อนกลับร่าง อ่ะสมมติผมอยู่แถวนี้นะ ผมเดิน ผมเห็นหมออยู่ไกลๆผมแค่ปาผีเสื้อแล้วก็พุ่งฟืบมาเนาะอย่างนี้ หรือไม่ก็ปาผีเสื้อค้างไว้ครับแล้วก็ รอหมอมานะ อันนี้อย่างที่หมอเก็บไปใช่ไหม เขาอาจจะหันกลับมาพุ่งเราได้ครับเราก็แค่ปาผีเสื้อเนาะ ปาฟืบแล้วก็พุ่งมาเพื่อลดระยะทางเนาะ อ่ะปิด AI ไปข้อเสียครับผีเสื้อเนี่ยเวลาเราวาร์ปนะเราจะหมุน หมุนอีกแล้ว คือโอ้ยหมุนเยอะเว้ย คือผีเสื้อเนี่ยพอเราปาฟึบเราพุ่งฟึบ เราเบรกไม่ได้นะครับเราไม่ใช่ร่มอูฉางที่ว่าแบบปาล่มไปแล้ว cancel ได้ว่าจะไปหรือไม่ไปนะนี่คือปาแล้วถ้าเรากดปุ๊บเราไปเลยนะ แต่มันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นหรอกฟึบบิน บิน บินอย่างนี้เนาะ ก็ มันก็ดีครับถ้าถามว่าดีไหมตัวนางปรับมาในครั้งนี้มันดีมันมีจุดดีแล้วก็มีจุดเสียแบบมหาศาล ข้อเสียครับ นางไม่สามารถ พุ่งแบบ นางไม่สามารถพุ่งแบบเข้าไปชิดตัวเซอร์ได้ง่ายๆแล้วนะแบบอย่างที่ผมเห็นเมื่อกี้นะคือถ้าเราเป็นเซอร์ปกติเราพุ่งใส่หมอไปแล้วนะหรือไม่ก็เราวัดชั้นเชิงกับหมอเอาเนาะแต่ถ้าเกิดแบบนี้ครับเราก็แค่พุ่งฟึบเดินเดินไล่ตีแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติผีเสื้อตัวนี้คือหมอ ผมปาผีเสื้อไปหนึ่งตัว อ่ะผมพุ่งฟึบมันก็จะหมุนไม่อ่ะสมมุติเมื่อกี้หมอมันเดินสวนผมมา อ่ะ แหมกลับมาพอดีเลย อ่ะผมพุ่งฟึบอ่ะสมมติหมอเดินสวนผมผมก็ต้องเสียเวลาในการเดินวนกลับไปอีกเนาะ คือแบบมันยากนะไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย คือการปรับครั้งเนี้ยเขาบอกว่ามันจะทำให้เกชาเล่นยากขึ้นก็จริงแต่นี่มันเขาอยากให้แบบแรงล่างๆมันไม่เก่งจนเกินไปแล้วก็แรงบนแบบโหดๆนะแต่คิดสภาพครับแรงบนนะผู้เล่นแบบระดับแบบอ่ะสมมติผมยูนิคอร์นอ่ะสมมติแบบพวกแรงยูนิคอร์นพวกแรงกิฟฟินอย่างงี้ ที่แบบเจอเกชามาบ่อยๆนะ คือเขาเห็นเกชาเดินมาง้างพัดอย่างนี้ง้างพัดปุ๊บ เขาเห็นแล้วอ่ะเกชาไปทางไหนเกชาทางไหนเอ่ย ฟึบอ่ะสมมติเขาเดินเดินอยู่อ่ะจู่ๆเกชาทางด้านขวาปุ๊บเขาก็จะฉีกไปทางด้านซ้ายเนาะ แค่นี้ก็จบแล้วนะ ปึ๊บบิน ชึบ แล้วก็ผีเสื้อครับถามว่านอกจากติดตัวเซอร์แล้วพุ่งได้มีอะไรอีกไหมไม่มี ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มี slow ไม่มีอะไรคือตอนที่ผมอ่าน patch อ่ะเขาตอนแรกเขาเหมือนแผนเขาบอกว่าจะเอาผลการปรับใช้ในเรื่องของการ slow เนี่ยเข้ามาเพิ่มในการ buff ของเกชาด้วยแต่ว่าไม่มีครับตอนแรกผมคิดว่าผีเสื้อแปะแล้วมันจะ slow นะไม่ slow ครับไม่ slow สักนิดนะมันแค่ทำให้สามารถพุ่งได้เหมือนเดิมเนาะ ในการปรับเกชาครั้งนี้สำหรับผมคิดว่า dev ทำพลาดมากเลยนะคือเขาปรับนางไม่ตรงจุดครับเขาอยากให้นางโซนได้โอเคผมเข้าใจในการที่ว่าเอาผีเสื้อมานางโซนฟึบ นางสามารถแบบบินขึ้นฟ้าแล้วพุ่งได้นะแต่การที่จะไม่โซนเนี่ยคุณไม่ควร nerf skill ในการโซนครับก็คือ skill บินเนาะ คือ skill เนี่ย โดยปกติถ้าเกิดว่าไม่ได้ buff เนี่ยมันคือการโซนแบบมองเห็นผู้คนในระยะไกลครับแต่ทำอะไรเขาไม่ได้นะเห็นสมมติแบบจะแจ็คพอตหน่อยแบบคนถอดรหัสแล้วแบบทำระเบิดพอดีเราพุ่งไป มันก็ถึงตัวได้พอดีนะ แต่มันจะขัดขวางการโซนได้เนาะไม่ใช่ขัดขวางการถอดรหัสได้เนาะแต่ว่า ปรับใหม่ครับ เขาถอดอยู่นู่นปกติถ้าบินจากตรงเนี้ยเราบินถึงอยู่แล้วครับนะ แต่ว่าอันนั้นคือทำไม่ได้แล้วไงอันนั้นคือโดน nerf ไปละ ก็เป็นเศร้า แล้วก็ระยะจากอันเนี้ยจริงๆเราควรจะพุ่งถึงตัวนะเราไม่ควรจะหยุดกลางคัน อ่ะบิน เราติดนี่เลย อ่ะ ระยะนี้เลยอ่ะทุกคนคิดว่าถึงไหมถึงนี่ อ่ะสมมติผมจะไปทางโน้น จากปกติเราไปได้อาจจะเห็นว่าเราหยุดกลางคันเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นบั๊กครับไอ้เรื่องการหยุดกลางคันเนี่ยสำหรับผมน่าคิดว่าอันนี้จะเป็นบั๊กนะก็ฝาก dev ช่วยแก้ด้วยนะ ผมพุ่งติดไอ้บ้านนี้ก็ อ่ะล่ะเดี๋ยวผมจะลองปาผีเสื้อนะ อาจจะเห็นว่าเราไม่ไปนะหรือจริงๆเราอาจจะต้อง buff แบบผีเสื้อแบบพุ่งไวขึ้นไม่ใช่ผีเสื้อเราเอาพุ่งไวขึ้น ปึ๊บบิน จะเห็นได้ว่าไม่ถึงเหมือนกันนะเราก็เลยหมุน การ buff ครั้งนี้ผมเกชาผมให้6เต็ม10ครับ6เต็ม10เนาะ คือนางเก่งขึ้น ก็จริง แต่นาง มีข้อเสียมากกว่าข้อดี หนึ่งข้อดีอย่างที่หนึ่งนางไม่จำเป็นต้องมองเซอร์นางก็พุ่งได้นางสามารถโซนในเรื่องของประตูได้นะแบบ ผมสมมุติว่าไอ้นี่เป็นประตูแล้วกันผมขี้เกียจไปเดินไปประตู สมมตินี่เป็นประตู ผมล้างไล่เซอร์มาถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ปกติเราจะพุ่งไม่ได้เพราะว่าพอพุ่งปุ๊บเขาจะมองแต่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เราก็แค่หามุมเอียงหน่อยก็พุ่งฟืบถึงแล้วก็ตีดักโป๊ะอย่างนี้ได้ แต่ ข้อเสียก็คือถ้าเกิดว่าเราปาฟึบเขาเดินย้อนกลับเราก็จะระเบิดเพราะเราต้องเสียเวลาไป อย่างนี้เนาะ แล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งครับผมไปลองมานะก็คือถ้าเกิดเราสามารถพุ่งระหว่างที่แบบผีเสื้อเกชามันถึงเราถึงตัวผีเสื้อเกชาพอดีเราจะ หยุดกลางคัน หรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนไม่ได้หยุดแต่เหมือนแบบมันหมุน speed เรากับ speed ผีเสื้อเนี่ยจะเท่าๆกันนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นแบบเราไม่มีทางติดตัวผีเสื้อได้อยู่แล้ว ไม่ได้ว่าผีเสื้อเราจะติดอะไรสักอย่าง อย่างนี้เนาะ เนี่ยแบบเมื่อกี้อันนี้คือแบบวืดนะ ฟึบบิน ชึบ บิน ชึบอย่างนี้นะ ถ้าเกิด skill ปลดล็อกเนี่ยมันก็ยังเป็นตัวละครที่พุ่งโหดอยู่ครับ แค่ว่าจะพุ่งยากขึ้นเนาะเนี่ยปกติระยะเนี่ยเราควรจะมองเห็นนะตอนนี้ไม่เห็นเราต้องขยับเข้าไปหน่อย อย่างที่สองครับที่ผมชอบก็คือมันทำให้เกชาสามารถ โซนได้เนาะ อย่างที่สามครับมันทำให้ตัวของเกชาเนี่ยมันดูมีลูกเล่นเนาะแล้วก็เล่นยากขึ้นนะแบบไม่ใช่แบบหยิบมาตบแรงล่างๆแบบโอ้หน้าหักกันหมด <coughs> โอ้ยต้องใส่พูดเยอะไปหน่อย แบบตบอู้หน้าหักคือมันทำให้เกชาแบบไม่ได้เล่นง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะแบบให้ดูมีลูกเล่นเยอะขึ้นอันนี้ผมชอบครับแต่ผมชอบอะไรท้าทายนะ ส่วนอีก3คะแนนครับผมอวยผมชอบแค่นั้นแหละ พอผมอวยเกชาแล้วผมแบบเมนแม่ตั้งแต่แม่เข้ามาผมซื้อตัวแรกเลยในฮันเตอร์เนี่ย แบบโจ๊กเกอร์หลายคนอาจจะคิดว่าแบบผมซื้อโจ๊กเกอร์ อาจซื้อโจ๊กเกอร์ก่อนเพราะว่ามันถูกแต่ว่าผมซื้อเกชาก่อนเพราะผมชอบตั้งแต่ดีไซน์แรกแล้วนะ แล้วอีก4คะแนนที่หายไปครับที่ผมไม่ให้นะเพราะว่า1ครับ ข้อเสียมันเยอะนะ1เลยหลักๆเลยคือ2คะแนนหลักๆเลยคือที่ผม nerf เพราะว่าเขา nerf ระยะผีเสื้อ อีกอันหนึ่งคือระยะพุ่ง2หลักๆเลยครับอันที่3นี่ใหญ่สุดเลยครับเขา nerf skill ที่ควรจะใช้โซนไกลได้อย่าง skill นี้นะที่เราควรจะอยู่นี่เราบินขึ้นเราควรจะบินไปถึงนู่นแต่เราไปไม่ถึง ฝันให้ไกลแต่ไปไม่ถึง แล้วก็ อีกคะแนนหนึ่งคือที่มันโดน nerf มา คืออีกคะแนนหนึ่งที่ผมไม่ให้เพราะว่า ผีเสื้อมาอยู่บนพื้นนาน ไอ้นี่ไปหน่อยนะ แล้วก็ตัวผีเสื้อมันไม่มีอะไรเลยนะ แบบมันอยู่บนพื้นแป๊บเดียวเองแบบมันไม่มีอะไรเลยอ่ะแบบนอกจาก buff ที่ว่าแบบสามารถมองเห็นเซอร์ได้ก็ไม่มีอะไรครับผีเสื้อเกชานะม่องง่อยมากเลยนะ นอกจากการที่แบบให้เราสามารถพุ่งได้โดยไม่ต้องมีเซอร์เนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการโซนเบื้องต้นสำหรับแบบนี้ก่อนนะอ่ะสมมติเราจะโซนในเรื่องของรถไฟ อ่ะสมมติผมจะโซนรถไฟนะ อ่ะสมมติเราเดินมา <coughs> โอ้ยตอนนั้นอ่ะสมมติเซิร์ฟเวอร์ขึ้นไปแล้วเราบินขึ้นฟ้าครับ เราบินขึ้นฟ้าเนาะ เราก็มองหาผีเสื้อ เหมือนผมจะวางผิดมุมฮะ มันต้องขยับมานิดนึงฟึบเราต้อง บินขึ้นมานะแล้วก็มองหาผีเสื้อแล้วก็บินไปครับฟึบอย่างนี้เนาะแต่จริงๆเราวางไว้ประมาณตรงนี้ จะดีที่สุดครับเพราะว่าเราจะพุ่งได้นะ ฟึบเนี่ยอย่างเงี้ยพุ่งไม่ไปนะ อ่ะเราฟึบมาบินฟึบเราบิน ทำไมผมถึงมองไม่เห็นผีเสื้อตัวนู้นนะ ชืบ อาจจะต้องวางนอกๆหน่อยครับ ประมาณแถวนี้เนาะ วิธีการโซนอันนี้เป็นวิธีการโซนรถไฟนะอ่ะแบบอ่ะประมาณนี้บิน ขึ้นฟ้าบินไปดักนะแล้วเขามาก็ตีฟึบ Terror Shock นะ แต่ในเรื่องนี้เราต้องแบบกะตั้งแต่ต้นแล้วนะ หรืออีกอันนึงครับก็คือเขา อยู่ข้างล่างเนาะ อ่ะสมมติเขาไปข้างล่าง เราแค่กดมุมกล้องครับแล้วก็บินลงมา อย่างนี้ได้นะ หรือว่าอีกอันนึงก็คือเขาอยู่ตรง อย่างนี้นะอ่ะสมมติเขาแบบเขา ขึ้นสไลเดอร์เราก็แค่ ปาผีเสื้อทิ้งไว้แล้วก็ เดินขึ้นมาเดินตามฟึบพุ่งผีเสื้อปุ๊บตีแปะมันจะติด Terror Shock นะผีเสื้อเนี่ย แล้วก็ถ้าเจอแม่หมอเราก็แค่ปางี้ ปุ๊บเขาบินเขากลับปุ๊บเราก็กลับแล้วพอเขากลับเขาก็จะเจอกับผีเสื้อเราแต่ทำไมผมถึงพุ่งหาผีเสื้อตัวนั้นไม่ได้ นี่นะ เขา warp ปุ๊บเราก็ warp ตามนี้ได้เนาะเราไม่ stun นะ และแบบอีกอย่างคือเราพุ่งได้แน่นอนนะ เนี่ยบางทีมันก็ผ่าน object ได้ครับบางทีก็ผ่าน object ไม่ได้ผมไม่รู้นะเป็นเพราะอะไร อ่ะเดี๋ยวผมจะปาไปตรงนี้นะ นี่นะบางทีมันก็ผ่านได้บางทีก็ผ่านไม่ได้ไม่รู้ทำไมนะ ปึ๊บ พุ่งฟึบจะเห็นได้ว่าไม่ไปนะ ผมปิดในเรื่องของ cooldown แป๊บ เนี่ยจะเห็นว่าติด cooldown นะแต่มันไม่ตัวมันไม่ไป ติดแต่ cooldown ชึบปุ้งฟึบ ผมจะปา ก่อนฟึบจะเห็นได้ว่าไม่ไปนะ ก็มันก็เล่นยากขึ้นครับเกชาเนาะ เอาล่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับอาเจเกชานะกับการปรับใหม่ของเจครั้งนี้ ส่วนตัวผมครับเกชาเล่นยากขึ้นแน่ๆเนาะแต่ว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนก่อนเข้าเซิร์ฟ global ไหมอันนี้เราต้องมาดูกันนะ เพราะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะใครจะไปรู้เจ๊ก็อาจจะเก่งแบบปลาหมึกตอนนั้นก็ได้ แต่ตอนนี้ปลาหมึก buff มาก็แบบมีคนบ่นเหมือนกันนะแบบปรับอย่างนี้มันตัวมันดูกากนะมันไม่ใช่การ buff นะ แต่ผมคิดว่าเกชาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ buff อันนี้ nerf ของจริง แต่เอาเป็นว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะเอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับเกชาปรับใหม่นะก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คอมเมนต์นะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับหากคุณเป็นคนที่เพิ่งจะผ่านทางมาหรือเป็นคนที่เพิ่งจะเห็นช่องผมเป็นช่องแรก เป็นดูช่องผมเป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะเผื่อเพื่อนไม่รู้ว่าเกชาจะมีปรับใหม่แล้วนะละคลิปนี้ผมYomaKennoขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายสวัสดีครับ หมุนติ้วอีกแล้วก่อนจะไปเนี่ย